บุคคลผู้ควรแก่การบรรลุมรรคผลเป็นไฉน บุคคลที่ไม่ประกอบด้วยกรรมาวรณ์ ไม่ประกอบด้วยกิเลสาวรณ์ ไม่ประกอบด้วยวิปากาวรณ์ มีศรัทธา มีฉันทะ มีปัญญา ไม่โง่เขลา เป็นผู้ควรเพื่อหยั่งลงสู่นิยามอันถูกต้องในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลเหล่านี้เรียกว่า บุคคลผู้ควรแก่การบรรลุมรรคผล บุคคลผู้เที่ยงเป็นไฉน บุคคลผู้ทำอนันตริยกรรม5จำพวก บุคคลผู้เป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิ และพระอริยบุคคล8จำพวก ชื่อว่าผู้เที่ยง บุคคลนอกนั้นชื่อว่าผู้ไม่เที่ยง บุคคลผู้ปฏิบัติเป็นไฉน บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยมรรคสี่ ชื่อว่าผู้ปฏิบัติ บุคคลผู้พร้อมเพรียงด้วยผลสี่ ชื่อว่าผู้ตั้งอยู่แล้วในผล บุคคลชื่อว่าสมสีสีเป็นไฉน ความสิ้นไปแห่งอาสวะ และความสิ้นไปแห่งชีวิต ของบุคคลใด มีไม่ก่อนไม่หลังกัน บุคคลนี้เรียกว่า สมสีสี